แม่ อันเบิ่งจอจนสุด สุดปุ๊บนะ ปีนี้อลังการครับ อลังการในการปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อย เพราะว่าหัวหน้าปิดบ่ฉากได้แม่ แต่สิออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับ อย่าลืมไปซื้อบัตรนะครับ ที่กลุ่มปิดหมอลำใจเกินร้อย พุ้นน่ะ เพิ่นใส่จอบักใหญ่สุดลูกหูลูกตาไหม ป๊าด คือเป็นอลังการแท้เหรอ นะครับ ป๊าด ใส่จอแม่ สั่งจอมาเพิ่มอีก 200 จอนะครับ กำลังติดตั้งระบบเวทุงเวที บ่นนอยู่แต่ครัว ป๊าด อาณาจักร เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่เบิ่งนี่ อันนี้ใส่หยังนี่อ้าย ใส่จอติ ป๊าด ผู้ใดบ่ซื้อบัตรในกลุ่มปิดนี่เสียใจหลายๆ ตำนานปีที่ 8 บ่คือหมู่ เพิ่นใส่จอแม่ พุ้นนะ จนสุดพุ้นนะ สุดปุด ป๊าด ยังบ่เบิดเด้แม่ อันนี้ยังไม่หมดนะครับ ที่จอ เพราะว่าจอเซามาอีกนะครับ ปกติสิมีรถกางจอออกแม่นบ่ ออกบ่เอา เฮ็ดใหม่เบิด เห็นบ่ บ่ได้ใส่ฉาก ใส่จอเบิดเลย เป็นเหมือนระบบ เหมือนคอนเสิร์ตเลย อันมาใส่ทั้งหมด ทั้งหมดก็สามคาน ปกตินี่เวทีใส่แค่สองคานเนี่ย ใจเกินร้อยปิดตำนานใส่สามคานมาข้างนี่นะ
แม่นครับ ติดจอมา
บาด
ดูเทียบกันเลยครับ
สิบ่ปั่นคอนเสิร์ตพุ้นติ คอนเสิร์ต สวัสดีพี่ต่ายร้อยเอ็ด แม่เวลาพร ฝนอย่าตกเด้อเพิ่นว่า ถ้าฝนตกนี่ปีมือแม่ 26 27 คุ้มสุดคุ้ม หัวหน้าบอกแล้ว ถ้า 26 ตก ไปปิด 27 27 ตก ปิด 28 29 ไปเลย แต่เพิ่มเติมคือจอ LED จอเพิ่มมาบักหลายเลย ข้างหลังฉากหลังก็ใส่จอนี่ โอ้ย อ่อนนะครับ บรรจุคนได้ประมาณ 3,000 คน 3,000 คนนี่ก็เต็มแล้วนะครับ สิหลายเพราะว่าอีหยังเด็กน้อยในมอนะครับ เด็กในมอ อันมอเปิดแล้ว มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เปิ้นเปิดมอใหม่แล้ว คนก็สิหลาย ช่วงที่เปิดวงปีที่ผ่านมาก็ โอ้ย ได้คนบักหลายนะครับ ผู้ใดซื้อบัตรนี่ถือว่า เฉพาะเวทีนี่บ่าวนนท์ก็ว่าคุ้มแล้ว คุ้มแล้วอีหลี อันนี้ยังขึ้นจอบ่เบิดได้แม่ เดี๋ยวเสร็จมื้ออื่นนี่เป็นรูปเป็นครับ มื้ออื่นนี่แดนเซอร์สิมาซ้อมกันเทิงเวทีนะครับ ซ้อมสคริปต์ใหม่นะครับ เพื่อโชว์ใหม่ให้ได้เบิ่งในกลุ่มปิด แล้วก็พี่น้องมาปิดวงก็ได้เบิ่งโชว์ใหม่